สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่อง สตรีศักดิ์สิทธิ์เกิดใหม่แต่ไม่ขอบอกใครนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์ฟินิกส์นะครับ ออกมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มแล้ว ราคาปกเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะ ซึ่งเล่มนี้นะครับมันก็มีของแถมมานะครับ เป็นเรื่องสั้นนะครับประมาณสองหน้านะครับ แถมมานะ ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ครั้งที่สองนี่อาจจะไม่มีนะครับผมซึ่งสำหรับเรื่องสตรีเกิดใหม่แต่ขอไม่บอกใครนะคะ มันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าเฟียรูท ตัวของเฟียรูทในอดีตชาติเธอเคยเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ต้องบอกว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่ามหาสตรีศักดิ์สิทธิ์เพราะเธอเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าทุกคน ในชาติที่แล้วเธอกับพี่ชายสามคนได้ร่วมมือกันไปปราบจอมมารด้วยความสามารถของเธอสามารถผนึกจอมมารได้ แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือ เธอกลับโดนพี่ชายทั้งสามทรยศ ทิ้งเธอไว้ในปราสาทจอมมารในตอนที่เธอไม่มีพลังเวทเหลือแล้วไม่สามารถขยับตัวได้ มันเลยทำให้เธอโดนสมุนของจอมมารฆ่าทิ้ง แล้วนางเอกก็กลับมาเกิดใหม่ นางเอกเนี่ยกลับมาเกิดใหม่เป็นบุตรสาวของตระกูลรูทนะครับ ชื่อว่าเฟีย ช่วงเด็กๆเธอก็เป็นคนธรรมดา แต่ว่าเธอมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นอัศวิน เป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในรากลึกของเธอ แต่ว่าตัวของเธอไม่มีพรสวรรค์ พ่อบอกว่าอยากจะเป็นอะไรก็ได้ตามใจเธอ พี่ชายคนโตไม่ได้สนใจนางเอก มีความรู้สึกว่าคนที่ไม่ได้เป็นอัศวินหรือเป็นอัศวินไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในสายตาเขา เขาสนใจแต่การฝึกฝนเพื่อเป็นอัศวินเท่านั้น ในขณะที่พี่สาวคนโตของนางเอก หรือพี่สาวคนเดียวใช่ไหมรักน้องสาวมาก ไม่อยากให้น้องสาวเป็นอัศวิน ไม่อยากให้เผชิญกับอันตราย แต่เธอเป็นอัศวินนะ
ส่วนพี่ชายคนรองไม่มองนางเอกเป็นคนด้วยซ้ำ เพราะเขาถือว่าคนที่เป็นอัศวินไม่ได้ไม่นับเป็นคน
อันนี้นี่คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ ก็คือจะมีพ่อกับพี่สาวที่รักน้อง ในขณะพี่ชายคนโตคือไม่ได้สนใจ พี่ชายคนรองไม่เห็นค่า แต่ว่าสิ่งที่นางเอกอยากทำก็คือเธอเนี่ยอยากจะเป็นอัศวิน เพราะนั้นพ่อก็เลยยื่นข้อเสนอว่าถ้าผ่านวิธีบรรลุนิติภาวะได้
จะให้เธอไปร่วมทดสอบคัดเลือกอัศวิน
ในขณะที่วิธีบรรลุนิติภาวะทั่วไปก็คือไปแค่เก็บก้อนหินกลับมาใช่ไหมแล้วก็จะมาพิสูจน์ว่ามีคุณสมบัติหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นพิธีบรรลุนิติภาวะของตระกูลอัศวินจะต้องไปฆ่า monster มาเอาศิลาเวทมนต์ของ monster กลับมาเป็นการพิสูจน์ ยิ่ง monster เก่งเท่าไหร่ศิลาเวทมนต์ที่ได้ก็จะมีคุณสมบัติสูงเท่านั้นเป็นการพิสูจน์ถึงระดับของตัวผู้บรรลุนิติภาวะ
นางเอกก็เลยเลือกที่จะเข้าไปในป่า ซึ่งพี่สาวก็ให้ potion มาเป็น potion ที่สร้างโดยสตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคปัจจุบัน แล้วก็บอกว่าถ้าหนึ่งวันเนี่ยไม่กลับมาพี่จะไปตามหา พอนางเอกเข้าไปในป่าปุ๊บ สิ่งที่นางเอกเจอนะครับ ก็คือลูกมังกรตัวหนึ่งนะกำลังบาดเจ็บ เธอก็เลยเอา potion ให้มังกรตัวนั้นกิน ปรากฏว่าลูกมังกรนั้นเนี่ยแหวงกัดเธอทำให้นางเอกได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าในขณะที่นางเอกได้รับบาดเจ็บใช่ไหมความทรงจำในชาติที่แล้วที่เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลับคืนมาพร้อมทั้งพลังในการรักษาของเธอก็ใช้ในการรักษาตัวเองและก็รักษามังกรด้วย มันก็เลยทำให้มังกรตัวนั้นนะครับกลายเป็นอสูรรับใช้ของนางเอกพอนางเอกเนี่ยพาอสูรรับใช้กลับมาใช่ไหมทุกคนในบ้านก็แตกตื่นเพราะว่ามังกรนะครับถือว่าเป็นเจ้าแห่งอสูรนะประมาณหนึ่งในสี่จตุราชันหรือหนึ่งในสามจตุราชันของทวีปนี้ก็ได้และที่สำคัญคือมังกรดำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ด้วยแต่ว่าตัวพี่สาวเนี่ยก็บัฟพ่อทันทีเลยว่าตัวพ่อคงจะไม่ใช้ฐานะของนางเอกที่ทำสัญญากับมังกรดำให้นางเอกไปแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์เพื่อที่พ่อจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ากองใช่ไหม พ่อก็บอกไม่ต้องการเพราะตอนนี้พ่อเป็นรองหัวหน้ากองอยู่ใช่ไหมมันก็เลยทำให้พ่อตัดสินว่าสิ่งที่นางเอกทำสัญญาเนี่ยเป็นสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คล้ายมังกรแต่ไม่ใช่มังกรดำมันก็เลยทำให้ทุกคนในตระกูลยอมรับนะไม่ว่าจะเป็นพี่ชายคนโตหรือพี่ชายคนรองและในช่วงก่อนที่จะเข้าทดสอบการเป็นอัศวินใช่ไหมนางเอกที่มีความทรงจำจากชาติที่แล้วก็ได้ลองทดสอบวิชาของสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่เธอจดจำได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ในชาตินี้กับชาติที่แล้วมันต่างกันในชาติที่แล้วสตรีศักดิ์สิทธิ์จะมีวิชามากมายมากกว่าการฟื้นฟูหรือรักษาบาดแผลมันก็จะมีวิชาชุบชีวิตจะมีวิชาฟื้นฟูรักษาบาดแผลที่ทำให้แขนขาที่ขาดงอกออกมาได้จะมีวิชาบัฟทำให้เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็ว มีการถอนคำสาปและมีหลายๆอย่างนะครับคือใส่ทั้งในตัวเองและใส่ทั้งในอาวุธได้ด้วย อันนี้นี่คือสิ่งที่แตกต่างและที่สำคัญก็คือสตรีศักดิ์สิทธิ์ในชาติที่แล้วเนี่ยจะใช้พลังงานของภูตก็คือจะมีการทำสัญญากับภูตเพื่อที่จะทำให้สามารถใช้เวทมนต์ได้ทรงพลัง แต่สตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคปัจจุบันไม่สามารถทำสัญญากับภูตได้แล้ว
ส่วนสตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคปัจจุบันจะเป็นลูกหลานของสตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคก่อนที่ทำสัญญากับภูต
ผู้ที่ยังมีความรักมีความเอื้ออารีต่อสตรีศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมก็จะมอบพลังให้กับลูกหลานด้วยแต่ว่าพลังมันก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆอันนี้ที่ความแตกต่างมันเลยทำให้นางเอกที่มีความทรงจำของสตรีศักดิ์สิทธิ์ในชาติที่แล้วมีความรู้และความเข้าใจมากกว่าทุกคนแต่เธอก็ไม่กล้าทำสัญญากับภูตไม่กล้าใช้พลังของภูตเพราะว่ากลัวสมุนจอมมารจะมาฆ่าเธอสิ่งที่นางเอกปรารถนาก็คือการที่จะเป็นอัศวินมีพลังในการป้องกันตัวเองแม้เธอจะไม่พอใจที่ลูกหลานของพี่ชายทั้งสามคนในชาติที่แล้วที่ทอดทิ้งเธอใช่ไหมจะสืบราชวงศ์มาถึงปัจจุบันแต่การที่นางเอกต้องการเป็นอัศวินเนี่ยเป็นความต้องการของเธอ มันก็เลยทำให้เธอเข้าไปทดสอบการเป็นอัศวินในการทดสอบรอบแรกที่นางเอกเจอกับพี่ชายคนรองของเธอเธอได้ใช้ดาบไม้ที่กองอัศวินเตรียมไว้ให้ แต่ว่านางเอกได้ใช้เวทเพิ่มพลังโจมตีกับเวทเพิ่มความเร็วเข้าไปมันเลยทำให้สามารถต่อสู้เอาชนะพี่ชายคนรองได้ท่ามกลางที่ทุกคนตกใจนางเอกก็บอกว่าพี่ชายคนรองออมมือเธอก็เลยสามารถผ่านรอบแรกไปได้ในการประลองรอบที่สองนางเอกเจอกับพี่ชายคนโตของเธอ นางเอกที่รู้ว่าไม่สามารถเอาชนะพี่ชายคนโตได้ ถึงแม้ว่าเธอจะใช้ดาบที่เตรียมมานะครับคือเป็นดาบที่พ่อมอบให้เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปเพิ่มความเร็วเข้าไปแต่เธอก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถชนะพี่ชายคนโตได้เธอเลยเอาหินคำสาปอัมพาตติดไว้ที่ด้ามดาบแล้วฟันโจมตีพี่ชายคนโต ทำให้พี่ชายคนโตติดสถานะอัมพาตไม่สามารถขยับตัวได้พอหมดเวลาปุ๊บมันก็เลยทำให้นางเอกสามารถผ่านเข้ารอบไปได้แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือพอนางเอกผ่านเข้ารอบไปได้แทนที่เธอคิดว่าเธอจะติดพวกกองอัศวินท้ายๆใช่ไหมนางเอกกลับไปติดกองอัศวินที่หนึ่งซึ่งเป็นกองอัศวินรักษาพระองค์ในกองอัศวินที่หนึ่งใช่ไหมมันจะมีหัวหน้าเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นหลานของพระราชา ต้องบอกก่อนนะว่าพระราชาไม่มีทายาทก็คือไม่ได้แต่งงานไม่ชอบผู้หญิงก็เลยให้น้องเนี่ยเป็นรัชทายาทลำดับหนึ่ง รัชทายาทลำดับหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้ากองอัศวินทั้งหมดแล้วก็จะมีหลานซึ่งเป็นหัวหน้ากองอัศวินที่หนึ่งคนที่เป็นหัวหน้านางเอกในขณะที่น้องชายของพระราชาหรือหัวหน้ากองอัศวินซึ่งเป็นคนที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรใช่ไหมใครๆว่านะแต่จริงๆแล้วนะหัวหน้าของนางเอกเนี่ยเก่งกว่า
แต่ใครๆกลับรับทราบว่าน้องชายของพระราชาหรือหัวหน้ากองอัศวินเป็นคนที่เก่งที่สุด
พอคนคนนี้มาสบตานางเอกเห็นถึงสายตาของนางเอกไม่มีความหวาดกลัวเห็นถึงสายตาที่เหมือนกับเป็นสายตาของนักปกครองสายตาของผู้สูงส่งใช่ไหมเขาก็สนใจนางเอกเลยจะประลองกับนางเอก เพราะนางเอกเหมือนเป็นตัวแทนใช่ไหมก็เลยขอก็เลยประลองกับนางเอกมันก็เลยทำให้นางเอกตกใจ นางเอกก็เลยใช้ดาบนะครับที่เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยสามารถโจมตีจนสามารถทำให้ตัวหัวหน้านะครับขยับได้มันเลยทำให้หัวหน้ายอมแพ้เพราะก่อนประลองเนี่ยเขาบอกแล้วไงว่าเขาจะไม่สอนกลับหรือไม่ขยับตัวอะไรประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด มันก็เลยทำให้หัวหน้ายอมรับความพ่ายแพ้แต่ว่าตัวหัวหน้ากองอัศวินเนี่ยสามารถจับได้ว่าการที่นางเอกเก่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะตัวเองแต่เป็นเพราะอาวุธมันก็เลยทำให้เขาลองเอาดาบของนางเอกมาใช้ดูปรากฏว่าไอ้ดาบของนางเอกเนี่ยมันเป็นดาบที่เพิ่มพลังโจมตีกับความเร็วสองเท่า พอหัวหน้าใช้ใช่ไหมมันก็เกิดความรุนแรงมากกว่านางเอกมันก็เลยทำให้ทุกคนตกใจเพราะดาบนี้มันมีคุณสมบัติเป็นอาวุธระดับราชวงศ์คือเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับราชวงศ์ที่หายากมากตรงนี้มันก็เลยทำให้สงสัยว่าดาบเล่มนี้มันมาจากไหนนางเอกก็โบยว่าเป็นดาบที่พ่อให้มาพ่อก็บอกว่าเป็นดาบเก่าๆที่เก็บในคลังสมบัติมันก็เลยทำให้คนตกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่ว่าจะมีเพื่อนที่ร่วมทดสอบนางเอกคนหนึ่งที่อยู่ในกองอัศวินที่หนึ่งใช่ไหมสงสัยเพราะว่าตอนที่นางเอกทดสอบรอบแรกเนี่ยใช้ดาบไม้ก็เก่งเหมือนกันคนคนนี้ก็ได้นางเอกช่วยรักษาบาดแผลให้นะครับคนคนนี้เขาเป็นบุตรดยุคใช่ไหมแต่ว่ากลับมาทดสอบกับคนธรรมดาเพราะว่าในวันทดสอบรอบขุนนางเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บคือแขนหักก็เลยไม่สามารถใช้แขนได้อย่างคล่องแคล่วพอนางเอกรู้นางเอกรักษาให้ตัวหัวหน้ากองอัศวินนะครับซึ่งเป็นน้องของพระราชาใช่ไหมก็ถามนางเอกว่าทำไมโจมตีแต่ด้านซ้ายไม่โจมตีด้านขวาที่ตาบอดซึ่งเป็นจุดบอดเพราะเธอถึงขนาดใช้ดาบที่โกงใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าเธอเนี่ยสามารถรู้ได้ว่า
หัวหน้ากองอัศวินบาดเจ็บที่ขาขวา
ไม่อยากจะโจมตีด้านนั้นมันก็เลยทำให้คนตกใจนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมหลังจากที่เคลียร์เรื่องไปใช่ไหมมันก็จบไปนางเอกก็ได้เข้ากองอัศวินที่หนึ่งและทีเนี้ยพอเข้ากองอัศวินที่หนึ่งมันก็จะมีการฝึกฝนในการฝึกฝนก็คือการไปปราบสัตว์อสูร ระหว่างปราบสัตว์อสูรใช่ไหมมันก็จะมีพวกสตรีศักดิ์สิทธิ์นี้มาช่วยเหลือ นางเอกก็ได้เห็นว่าพวกสตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับจะไม่ช่วยเหลือในการต่อสู้ แล้วก็จะวางตัวสูงส่งให้พวกอัศวินนะครับต้องคอยดูแลคอยเสริมน้ำชา แล้วก็รักษาบาดแผลส่งๆด้วย แต่ในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายนะครับ หายากนะครับ ที่อยู่ในส่วนป่าลึกเนี่ยบุกออกมา มันก็เลยทำให้ตัวหัวหน้าหน่วยที่รับผิดชอบใช่ไหมโดนโจมตีสลบไป ในขณะที่อัศวินคนอื่นนะครับ ก็ตกใจ นางเอกที่รู้ว่าไอ้อสูรตัวนี้มันมีจุดอ่อนยังไง เป็นกวางนะที่จะมีเขาใช่ไหมแล้วสามารถใช้เวทมนต์ไฟได้ นางเอกรู้ไงว่าจุดอ่อนเป็นยังไง นางเอกก็เลยสั่งการ มันก็เลยทำให้ทุกคนตกใจถึงความสามารถของนางเอก ในเวลานั้นเองเนี่ยตัวของหัวหน้ากองของนางเอกนะครับ กับตัวของ หัวหน้าอัศวินใช่ไหมก็มาถึงพอดี ทั้งสองที่ได้เห็นนางเอกสั่งการใช่ไหมก็ได้เข้าช่วยเหลือ แล้วในคืนวันเลี้ยงฉลองเนี่ย นางเอกก็ดื่มเหล้าเมาแล้วก็บ่นว่าไม่พอใจนะครับ คือไม่พอใจสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้ร่วมช่วยต่อสู้ คือวางตัวเป็นผู้สูงส่งคอยดูอย่างห่าง เพราะว่าในชาติที่แล้วในการต่อสู้สตรีศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นเหมือนโล่ของอัศวิน ในเวลาเดียวกันอัศวินก็จะเป็นโล่ของสตรีศักดิ์สิทธิ์จะช่วยกันต่อสู้ แต่ในชาตินี้มันไม่ใช่ มันเลยทำให้เธอไม่พอใจ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้หัวหน้ากองอัศวินกับหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าของนางเอกนะครับ ได้ยินแล้วตกใจ และก็รับรู้ได้ว่านางเอกเนี่ยมีความสามารถในการประเมินความแข็งแกร่งของศัตรู ก็คือรู้ว่า monster เนี่ยมีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ส่งนางเอกไปหน่วยที่สี่ของกองอัศวิน ซึ่งหน่วยที่สี่ของกองอัศวินใช่ไหมเป็นหน่วยที่ทำพันธสัญญากับสัตว์อสูร ก็คือสามารถจับสัตว์อสูรมาได้ ก็จะทำพันธสัญญากัน ซึ่งในหน่วยที่สี่นี้มันจะวัดความเก่งกาจของอัศวินด้วย monster ที่ทำสัญญาด้วย ตอนแรกรองหัวหน้าหน่วยนะครับ ซึ่งรับผิดชอบหน่วยนี้ไหมเห็นนางเอกมาจากหน่วยที่หนึ่งก็ไม่พอใจ และเห็นว่านางเอกไม่มีการทำสัญญากับ monster
ก็เลยดูถูกนางเอกใช้ให้นางเอกเอา potion ไปรักษาอาการสัตว์อสูรที่บาดเจ็บ
แต่พอนางเอกใช่ไหมไล่รับรู้จากเลขาธิการนะครับ ซึ่งเป็นคนรับผิดชอบแม้รู้ว่าการทำพันธสัญญากับ monster แล้วนะครับ ต้องดูแล
นางเอกก็เลยรีบไปเอา potion เพื่อไปรักษาพวกสัตว์อสูร แต่ว่าพวกสัตว์อสูรไม่ยอมกิน เพราะถ้ากิน potion มันจะรู้สึกเจ็บปวดระหว่างที่กำลังรักษาบาดแผล
เพราะว่า potion ที่สตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคนี้ทำนะครับ มันจะเป็นการปรุงแบบผิดสูตร มันเลยทำให้เวลากินรู้สึกเจ็บปวด
เธอก็เลยปรุง potion ขึ้นมาใหม่ทำให้สัตว์อสูรที่ได้กลิ่นหอมจาก potion ยอมกินแล้วก็ไม่เจ็บปวดระหว่างรักษาบาดแผล
แล้วนางเอกเลยออกไปที่ป่าเพื่อไปเรียกมังกรดำของตัวเองมา ซึ่งตอนแรกทุกคนก็ตกใจที่เห็นมังกรดำบินมาที่นี่ใช่ไหมแต่ว่านางเอกให้มันย่อตัวนะครับ กลายเป็นตัวเล็ก แล้วก็เอา ขนมาติดให้นะครับ ก็คือทำเหมือนเป็นนกสีฟ้าให้แม่ คือเป็นการปลอมตัวนะ มันก็เลยทำให้รองหัวหน้าหน่วยอัศวินที่สี่ใช่ไหมเห็นแล้วก็ดูถูกนางเอกอีกแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ารองหัวหน้าหน่วยอัศวินที่สี่ก็เกิดอาการหงุดหงิดไม่พอใจที่อยู่มังกรดำปรากฏตัวแล้วก็หายไปซึ่งนางเอกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในกองอัศวินที่สี่ต่อไปใช่ไหมเพื่อวัดค่าพลังสัตว์อสูรเพื่อช่วยเหลือกองอัศวินที่สี่ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้รับคำสั่งให้ทำงานนะครับเพราะว่าตัวรองหัวหน้าเนี่ยไม่พอใจนางเอกพอนางเอกเอายาไปรักษาพวก monster ที่รับบาดเจ็บใช่ไหมก็ได้เจอสตรีศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กใช่ไหมซึ่งเป็นเด็กนิสัยดีนะมีความคิดว่าถ้าเกิดเธอเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ดีเธอจะได้กลับไปพบพ่อแม่ต้องบอกก่อนนะครับคนที่เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะโดนพรากมาจากพ่อแม่ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เด็กคนนี้มีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่ได้กลับไปหาพ่อแม่ ตัวของนางเอกที่รู้นิสัยว่าเด็กคนนี้เป็นคนดีก็เลยสอนวิธีปรุง potion หรือทำยาให้แม่อย่างถูกต้องด้วยการใช้น้ำพุที่บริสุทธิ์ใช้สมุนไพรชั้นดีและในระหว่างทำ potion ก็มีการสวดภาวนาขอพร ให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหายป่วยหายจากอาการบาดเจ็บมันเป็นวิธีทำ potion ที่ถูกผิดกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคนี้คือทำแบบส่งๆเอาน้ำอะไรก็ได้มาทำทำแบบส่งๆคือไล่คาถาไปเท่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้ potion ที่นางเอกสอนเด็กคนนี้ใช่ไหมมีคุณภาพดีกว่า potion ของสตรีศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป
พอนำไปรักษาพวกสัตว์อสูรให้มันหายดีโดยไร้อาการเจ็บปวด มันก็เลยทำให้เด็กคนนี้ดีใจทำให้เธออยากจะเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เพิ่มยิ่งขึ้น
แล้วต่อมานะครับผมนางเอกก็ยังโดนรองหัวหน้าหน่วยสี่นี่ดูถูกใช่ไหมและทีนี้ตัวหัวหน้าหน่วยหนึ่งนะครับก็มาได้ยินพอดีใช่ไหมก็เลยมากดดันอีกฝ่ายหนึ่งในเวลาเดียวกันตัวของหัวหน้าหน่วยสี่นะครับซึ่งรับภารกิจไปล่ามังกรดำใช่ไหมเพราะว่ามังกรดำเนี่ยมันจะมีวัฏจักรอยู่อย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่มันกำเนิดใหม่มันจะอ่อนแอเป็นช่วงที่สามารถต่อสู้ล่าได้ ถ้าทำสัญญาสำเร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรนี้ซึ่งตัวหัวหน้าหน่วยที่สี่นะครับไม่สามารถหามังกรดำเจอก็เลยกลับมา แต่พอเข้ามาในห้องปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นก็เห็นถึงสัตว์ประหลาดสองตัวตัวแรกก็คือมังกรดำของนางเอกตัวที่สองก็คือนางเอกนะครับ เขาก็ตกใจเนื้อเรื่องในเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จบประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องสตรีศักดิ์สิทธิ์เกิดใหม่แต่ไม่ขอบอกใครนะคะ ส่วนเรื่องสั้นนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับมันเป็นเรื่องสั้นที่สั้นมากนะครับแค่กล่าวถึงว่านางเอกไปค้นคว้าหาหนังสือใช่ไหมเกี่ยวกับนกฟ้านะครับเพื่อที่จะปลอมตัวให้มังกรดำของตัวเองนะครับผมมันก็จบประมาณนี้ซึ่งสำหรับเรื่องสตรีศักดิ์สิทธิ์เกิดใหม่แต่ขอไม่บอกใครนะคะต้องบอกก่อนนะครับว่าในเล่มหนึ่งเนี่ยอ่านไปมันเหมือนไม่มีอะไรเลยไม่มีบอสเป็นแค่เรื่องราวดำเนินไปเรื่อยนะครับเป็นการปูพื้น แทบจะไม่มีไคลแม็กซ์ไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันของนางเอกที่ได้ทำสัญญากับมังกรดำรับรู้พลังของตัวเองในชาติที่แล้วว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์คือความทรงจำกลับคืนมา สมัครเข้าเป็นอัศวินทำงานในกองอัศวินได้ต่อสู้กับพวกสัตว์อสูร หัวหน้าเนี่ยสนใจในความสามารถของเธอ สนใจว่าเธอแปลกประหลาดกว่าคนอื่นนะครับก็เพ่งเล็งแล้วกันและก็ได้รับรู้ว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันนี้มันเทียบไม่ได้กับสตรีศักดิ์สิทธิ์ในยุคเก่าเลยไม่ว่าจะเป็นวิชาหรือนิสัยนะครับผมเนี่ยในเรื่องมันมีแค่นี้นะครับในเล่มหนึ่ง ไม่มีบอสไม่มีจุดไคลแม็กซ์ไม่มีอะไรเลยแล้วก็จบค้างๆไว้ด้วยนะครับก็คือจบแบบทิ้งไว้ให้ต่ออ่านเล่มสองทันทีซึ่งตรงนี้นะครับมันก็มีข้อดีและมีข้อเสียนะ ข้อดีก็คือเล่มหนึ่งเนี่ยเนื้อเรื่องมันแทบจะไม่มีจุดให้โฟกัสก็คือมันจะดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแบบ slow life อ่านไปเรื่อยๆไม่มีจุด peak ก็คือไม่ได้มีจุดกระตุ้นทำให้เราอยากอ่านมากถึงขนาดเฮ้ยวางไม่ลงนะต้องรีบอ่านให้จบเล่มนะไม่มีคือเนื้อเรื่องมันจะไปเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้มีจุดเสียก็คือมันไม่มีความน่าเบื่อก็คือว่าถ้าคะแนนนะครับผมความน่าสนใจเนี่ยมันจะอยู่ที่หก เจ็ด หก เจ็ดเมตรไปเรื่อยๆจนจบนะไม่มีจุดพีคไม่มีจุดน่าเบื่อคือในเล่มหนึ่งเนี่ยครับมันเหมือนเป็นการเกริ่นนำมันเหมือนเป็น prologue ทำให้เราเข้าใจโลกทัศน์เข้าใจนิสัยตัวละครเข้าใจความเป็นไปของนางเอกมันดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีบอสไม่มีจุดพีคในท้ายเล่มซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างกับพวก light novel ต่างๆนะเพราะถ้าเกิดเป็น light novel เรื่องอื่นใช่ไหมท้ายเล่มเนี่ยมันจะต้องมี keyword หรือต้องมีการขมวดปมเฉลยปมอะไรอย่างซึ่งเป็นแนวทางในเล่มต่อไปใช่ไหมแต่เล่มนี้ไม่มีเลยเหมือนกับว่าพออ่านจบเล่มหนึ่งนะครับมันยังมีความรู้สึกว่ามึงจบแค่นี้จริงๆหรือคือมันยังไม่มีบอสที่เพิ่งเคลียร์ไปไม่มีจุดหมายที่จะส่งต่อไปอีกเล่มหนึ่งมันเหมือนกับว่าเราเพิ่งอ่านแค่ครึ่งเล่มจบอะเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่ได้อ่านจบเรื่องนะซึ่งตรงนี้มันก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นว่าถ้าเกิดเราอยากรู้เรื่องราวต่อไปเราก็จะไปซื้อเล่มสองมาอ่านแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดเราไม่สนใจเพราะว่ามันไม่มีจุดที่น่าสนใจในเล่มหนึ่งเท่าไหร่มันก็จะทำให้เราไม่อยากอ่านเล่มสองต่อซึ่งตรงนี้มันต้องแล้วแต่คนนะครับถ้าใครชอบเรื่องราวที่อ่านได้เพลินๆไปเรื่อยใช่ไหมก็สามารถอ่านเล่มสองได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าพออ่านเล่มหนึ่งแล้วมันจับอะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลยนะครับดำเนินเรื่องไปเรื่อยนะไม่มีจุดพีคไม่มีจุดเร้าอารมณ์เล่มสองเนี่ยมันก็จะไม่มีความรู้สึกอยากอ่านอันนี้มันจะให้แง่มุมสองอันนะครับผมคือง่ายคืออ่านเล่มหนึ่งจบเนี่ยมันเหมือนไม่ได้เลยเลยถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่อไปนะครับต้องซื้อเล่มสองมาอ่านซึ่งมันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณอยากรู้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่สนใจก็คืออ่านไปเหมือนไม่มีอะไรคุณก็ไม่อ่านเล่มสองไม่มีจุดพีคไม่มีจุดเร้าอารมณ์ไม่มีจุดกระตุ้น แต่ในเรื่องที่มันปูไว้ในเล่มหนึ่งถ้าเกิดคุณมีความสนใจคุณก็จะซื้อเล่มสองมาอ่าน อันเนี้ยมันเป็นความขัดแย้งมันเป็นสองทางเลือก มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับแต่ถ้าเกิดถามผมใช่ไหมสำหรับผมนะครับผมว่าอ่านเล่มนี้มันยังค้างๆคาๆอยู่ในใจนะก็เลยอยากจะซื้อเล่มสองมาอ่านดูว่ามันจะดำเนินเรื่องเป็นยังไงมีอะไรต่อไปหรือเปล่าอันนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวนะครับเพราะโดยรวมเรื่องนี้คือมันอ่านเรื่อยๆเพลินๆนะครับไม่มีจุดที่น่าเบื่อไม่มีจุดที่พีค พูดง่ายๆคือกราฟเหมือนเป็นเส้นตรงนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอาจจะมีจุดกระตุ้นอารมณ์นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มากนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้อยู่ในขั้นที่อ่านได้แรงที่ผมให้นะผมให้แค่ บี นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่อ่านสนุกอ่านได้นะครับเพราะมันยังไม่รู้อะไรกับมันเลยพระเอกมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้จะเป็นใครก็ยังไม่รู้นะครับแต่เดาๆว่าน่าจะเป็นหัวหน้ากองอัศวินที่หนึ่งนะ ก็เป็นคนที่มีรูปสองคนนะครับก็คือผู้ชายสองคนที่ปรากฏอยู่ในรูปใช่ไหม คนหนึ่งเนี่ยก็เป็นพระอนุชาใช่ไหมตัดไปนะ ส่วนไอ้มังกรดำเนี่ยก็ตัดไปนะไม่น่าจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เพราะนั้นคนเหลืออีกคนหนึ่งนะครับที่มีรูปปรากฏอยู่ในนี้มันก็จะคือเป็นหัวหน้ากองอัศวินที่หนึ่งนะครับซึ่งหน้าตาหล่อนะอ่าก็คิดว่าจะเป็นพระเอกนะหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะคนที่เป็นเพื่อนสนิทนางเอกใช่ไหมที่สอบเข้ากองอัศวินมาด้วยกันนะรูปก็ไม่ปรากฏมันก็เลยทำให้ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเรื่องนี้มันจะมีพระเอกหรือเปล่าจะมีโมเมนต์เกี่ยวกับความรักหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าจะเป็นการใช้ชีวิตเรื่อยๆไปของนางเอกอันนี้มันเป็นปริศนาที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าคุณไม่ติดใจอะไรคุณก็โยนเรื่องนี้ทิ้งไปแต่ถ้าเกิดคุณติดใจอยากรู้ก็จะซื้อเล่มสองมาอ่านอันนี้คือมันเป็นทางแยกอย่างที่ผมบอกไปแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมก็คงจะซื้อเล่มสองมาลองอีกเล่มนึงดูทรงว่ามันเป็นไงไงดีไม่ดีค่อยว่ากันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับ สำหรับเรื่องสตรีศักดิ์สิทธิ์เกิดใหม่แต่ไม่ขอบอกใครนะคะสำหรับเรื่องนี้นะ อ่านจบเนี่ยมันเหมือนไม่ได้อะไรเลยมันเหมือนกับว่าเราอ่านเล่มหนึ่งไปเนี่ยเหมือนอ่านเป็นเรื่องเกริ่นนำเป็นการ prologue นะครับบรรยายตัวละครไปเรื่อยให้อารมณ์แบบ slow life ไม่มีจุด peak ไม่มีจุดสิ้นสุดอ่านจบยังไม่รู้เป้าหมายของนางเอกเลยแค่รู้ว่านางเอกจะเป็นอัศวินเท่านั้นแล้วก็ได้เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะดำเนินต่อไปยังไงพระเอกมีไม่มีก็ยังไม่รู้จะกล่าวเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งเล่มหนึ่งนะครับอ่านจบแล้วเนี่ยมันเหมือนไม่รู้อะไรเลยพออ่านจบเล่มหนึ่งไปเนี่ยเราก็เหมือนไม่รู้อะไรเลยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะถ้าจะไม่อ่านต่อก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะรู้เรื่องราวต่ออาจจะซื้อเล่มสองมาอ่านต่อก็ได้อันนี้มันแล้วแต่คนจริงๆนะครับผมขอบคุณนะครับ